รายการ Greenfarm variety ช่วงฟาร์มไกด์
ร่วมสนับสนุนโดย
โซโลกุญแจสารพัดล็อกเครื่องมือสารพัดช่างและสารพัดเครื่องมือสวน
ปุ๋ยเกล็ดเรือใบ ตราเรือใบไข่มุก พืชผลโตทันใจ ใช้ปุ๋ยเรือใบไข่มุก
ดิฉันยังคงอยู่ที่ไร่สับปะรดภาณุพงศ์ซึ่งมีน้องเอสภาณุพงศ์นี่แหละเป็นคนหนุ่มไฟแรง <laughs> นะดูแลจัดการแทนคุณพ่อแล้วก็มีแขกรับเชิญที่จะมาร่วมสนทนากันเพื่อที่จะคุยแล้วก็เติมเต็มในสาระเรื่องของการจัดการธาตุอาหารก็คือคุณวสันต์ศรีทองหนูนี่แหละเอสและครอบครัวที่บอกว่าเรามีวัตถุประสงค์ในการปลูกสับปะรดสายน้ำผึ้งของเรานี่แหละเข้าสู่โรงงานอุตสาหกรรมโดยเฉพาะเนี่ยเพราะฉะนั้นคนปลูกอย่างเรามันต้องรับรู้จากอุตสาหกรรมมาว่าเขาต้องการคุณสมบัติแบบไหนอย่างไรเนี่ย
ครับ ลูกใหญ่คือเน้นลูกใหญ่ครับ
รูปทรงนะครับรูปทรง
รูปทรงก็หัวท้ายเท่ากันครับ
อืมครับ
อ๋อเพราะเขาต้องเข้าอุตสาหกรรม <laughs> ทรง
ทรงกระบอกนะรูปทรง
ใช่
กระบอก
กระบอก
ใช่
แสดงว่าถ้าเข้าโรงงานเนี่ยมันต้องดูแลจัดการถึง
ถึงปุ๋ยถึงน้ำถึงปุ๋ย
เปิดเผยได้ไหมว่าในวิธีการ
ก็ตั้งแต่ปลูกก็เตรียมดินแล้วก็คัดหน่อก็คือตัดหน่อมาปลูกครับพอปลูกเสร็จแล้วก็ได้ประมาณสัก2 เดือนหรือว่าเริ่มแตกยอดขึ้นมาใหม่ก็จะใส่ปุ๋ยครับ2100
อืม
ครับใส่ไป1ครั้ง ก็ห่างจากครั้งแรกไป2 เดือน2 เดือนถึง3 เดือนก็ใส่อีกครับก็จะเป็นปุ๋ย2100บวกกับปุ๋ยสูตรเสมอก็คือ15
อืม อืม
15
อืม
หรือถ้าเราอยากให้มันเร็วกว่านั้นเราก็ใช้4600บวกกับสูตรเสมอ
อืม
ก็ได้ครับ
อ๋อครับ
อืมค่ะ
อัตราส่วนบวกกันเนี่ย
ก็เป็น
อย่างละ
อย่างละ1 ต่อ 1 ครับ
1 ต่อ 1 อ๋อมันจะเป็นสูตรก็ตัวหน้าสูงทางเลือกหนึ่งก็คือสูตรที่เราไม่ต้องมาผสมเองก็อย่างเช่น2577
1 กระสอบต่อ1 กระสอบ ครับ
หรือ2599เป็นสูตรสำเร็จทางนี้เลือกที่จะมาผสมเองก็สะดวกก็ได้อยู่ครับ
อืม อืมหลังจากนั้นน่ะ
พอสับปะรดเริ่มน้ำหนักต้นได้ต้นสะโพกใหญ่ต้นสวยเราก็เร
สะโพกใหญ่เนาะครับ อืมิ่
มบังคับให้ออกลูก
อืม
คือการหยอดแก๊สหรือบูมน้ำยาใช้ฉีดพ่น
อืม อืม อืม
ครับ
หมายถึงว่าใช้ได้สองวิธีเวลาจะบังคับเขา
ใช้ได้ 2 วิธีครับใช่ครับ
เอาแก๊ส
ใช่แคลเซียมคาร์ไบด์แต่
หยอดลงยอด
อืมกระตุ้น
ว่าครับ
ครับ
ใช่กระตุ้น
เขาก็
กระตุ้นให้
การ
จะแตกออกมา
ออกดอก
ออกดอก
เป็น
เป็นหัวแดง
ถ้าไม่หยอด
ก็ต้องรอครับรอต้นมันได้อายุมันก็จะออกเองแต่ก็คือ
อ๋อ
ซึ่งมันจะไม่พร้อมกัน
จะ ใช่มันจะไม่พร้อม
เรา
อ๋
กันครับ
ต้องการความพร้อม
เราต้องการความ
ครับ
ออ๋อ
พร้อมครับ
นะ
เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องมีการกระตุ้นเพื่อให้เขาออกพร้อมกันเพราะเวลาเราเก็บทีมันต้องปลื้ดเก็บ
ครับ
แล้วในระหว่างที่มันเริ่มตาแดงออกมาแล้วอ่ะมันมีวิธีการที่จะต้องให้อาหารให้กับดินให้กับต้นให้กับทางใบหรืออะไรพวกนี้มันมีอะไรเป็นส่วนประกอบอีกไหม
แล้วหลังจากหยอดแก๊สเดือนครึ่งมันก็จะออกมาก็คือจะเป็น เขาเรียกคาคอมันชูก้านขึ้นมาแล้วครับแล้วก็จะใส่ปุ๋ยกาบใช้สูตร
อืมอืม อืม
15 5 25
สูตรนี้เอาหยอดที่กาบใบบริเวณไหนกาบใบ
กาบใบล่างๆที่จะมีน้ำ
ล่างๆ จะมีน้ำอยู่
ขังอยู่ฉีดก็ได้ครับช่วงนั้นใช้ฉีดก็ได้
ว่าประเภทปุ๋ย
ถ้าฉีดนี่ใช้ปุ๋ยประเภทอีกแบบหนึ่งใช่ไหม
เป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับ
ปุ๋ยเกล็ด
สงสัยเขาบอกว่าใส่ที่กาบมันจะมีผลกระทบอะไรบ้างไหมกับใบ
มีกระทบนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยเพราะว่าตัวเม็ดปุ๋ยมันจะมีความเค็มอยู่
อืมอืม อืมอืม
แต่ทีนี้ว่ามันก็ไม่ได้ทำสร้างความเสียหายกับต้นสับปะรดมากมายตอนที่ใส่เนี่ย
อืม
จะมีน้ำอยู่ที่กาบใบ
อืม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 
และน้ำตัวนี้จะช่วยในการละลายปุ๋ยถ้าเราเลือกใช้ปุ๋ยที่มันมีคุณสมบัติในการละลายตัวเองได้ดีเนี่ยมันก็จะช่วย
อืม อืม
ลดความเสียหายกับต้นสับปะรดในช่วงนี้ได้ดี
อืม อืม มันยังมีสูตรตัวไหนที่ต้องมาใช้บำรุงผลในช่วงสุดท้ายอีก
ก็จะเป็น0060ครับ
อืม
ที่ใส่ครั้งสุดท้าย
ทำไมต้องเป็น0060อ่ะ
กรณีของสับปะรดเนี่ย จำเป็นต้องใช้0060เลย
เออแล้วบางทีพี่ก็ได้ยิน0050อ่ะมันต่างกันยังไงอ่ะ
ครับ ต่างกันที่วัตถุประสงค์ของสับปะรดถ้าสับปะรดกินสด
อืม
ก็จะต้องเลือกเป็น0050ไปแต่ว่าถ้าเป็นสับปะรดโรงงานใช้6060ก็ได้เพราะ0060มันราคาย่อมเยาวกว่า
เหรอ อ๋ออ๋อ
ราคาถูกกว่า แต่ถ้า 050เนี่ยมันจะแพงสำหรับบริโภคสดเนี่ยจะเหมาะสมมาก
อืม อ๋ออ๋อ
ครับทำให้สับปะรดกรอบเนื้อกรอบนะครับ
แล้วเอสว่าใช้แบบนี้แล้วมันส่งผลยังไงเวลาเข้าโรงงาน
ก็ ช่วยให้ลูกมันใหญ่แล้วก็ 060นี้จะลดการแกลนได้ด้วยครับ การแกลนก็คือจะเ
อ๋อ
ในเต็ดตกค้าง
ป็นจุดดำๆครับเป็น
เออเออ
ในเต็ดตกค้าง
จุดดำๆอยู่ในผลสับปะรดครับ
เออ
เพราะว่ามันคือหลักการของธาตุอาหารนะครับโพแทสเซียมมัน
เออเออ
ไปกดตัวไนโตรเจน
เหรอ
ครับ
เอสเขาชัดเจนนะ
ครับ
ลึกซึ้งนะเออประสบการณ์นะถือว่าครบของการจัดการเรื่องของปุ๋ยแล้ว
ประสบการณ์สูงอยู่แล้วครับ
ครับ
ถูกไหมเพราะมันก็จะถึงช่วงที่55วันรอคอย
ใช่ครับ
<laughs> แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยที่ฟังดูนี่ส่วนใหญ่มันเหมือนกับเป็นปุ๋ยเม็ดที่ให้ทางดินนั่นแหละแล้วก็บางทีสามารถโรยที่กาบใบได้ด้วยแต่กรณีของปุ๋ยเกล็ดผสมน้ำแล้วเอาไปฉีดพ่นเนี่ย
ใช่ครับ ก็จะเป็นปุ๋ยเกล็ดสูตร30 20 0นะครับ
อืม
อ๋อตัวหน้าตัวกลางตัวหลังศูนย์
ครับ
อืม
ใช่ช่วงไหนครับ
คือมีก้านขึ้นมาแล้วแต่ยังจะเป็นจุกเล็กๆอยู่ครับ
ตะกี้นี้น้องเขาใช้นี่เขาบอก30 20 0
ครับ30 20 0 ใช่ไหม
แต่เราปุ๋ยเกล็ดตะละใบไข่มุกเราก็มี
ครับ
เรามีสูตร
เรโชใกล้เคียงกันที่เป็นสูตร32 12 8
ตัวนี้ก็เหมาะที่จะสามารถผสมน้ำแล้วก็มาใช้ได้
ใช่ใช่ ใช่ฉีดเป็นปุ๋ยเกล็ด
ดูสัดส่วนแล้วเนี่ยโอ้โหตัวท้ายมันมากซะยิ่งกว่าอีกนะ
ใช่มีตัวท้ายช่วยมาครับครับ
มีตัวท้ายช่วยมาถ้ามีตัวท้ายช่วยมา มันก็น่าจะส่งผลที่ดีกับสับปะรดนะ
ใช่
อืม
เพราะช่วงนี้สับปะรดเริ่มใช้ตัวไทยมากขึ้นแล้วเพราะว่า
มากขึ้นแล้วนะ
ตอนหลังมาเราใส่ถึงขนาด15 5 25
อืม
หรือ00 60ในช่วงสุดท้ายเลย
อืมอืม
ครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้ามีโพแทสเซียมเข้ามาช่วยเนี่ยมันจะช่วยให้สับปะรดเรา เจริญเติบโตได้ดีหัวก็ใหญ่ๆได้เร็ว
คุณวสันต์คะทิ้งท้ายกับเกร็ดสาระนิดนึงกรณีของสับปะรดเพื่อบริโภคผลสด มีหลากหลายพันธุ์คุ้นกันดี ศรีราชา
ครับ
ห้วยมุ่น
ครับ
ปัตตาเวีย
ครับ
MD2 อันนี้คือถือว่าบริโภคผลสดถามว่าถ้าคนอยากจะปลูกการจัดการปุ๋ยเหมือนหรือแตกต่างกันกับสับปะรดเข้าโรงงานบ้าง
ครับครับ โดยพื้นฐานหลักๆมันจะเหมือนกันมาในช่วงต้นๆ
อืม
มาต่างกันครั้งสุดท้ายเองครับถ้าพวกผลสดเนี่ย เราควรจะหยิบตัว0050มาใช้ มันจะทำให้คุณภาพ สับปะรดทานสดเนี่ยดีกว่า
อื
ครับ
มอืมอืม
มันจะเนื้อจะแห้งกรอบ
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าเราเอา0060ไปใส่เนี่ย
อืม
เนื้อจะไม่แห้งเท่าไหร่เนื้อจะฉ่ำน้ำ
ก็วันนี้ท่านผู้ชมคะดิฉันว่าเราก็ได้สาระว่าด้วยเรื่องการจัดการธาตุอาหารหรือการจัดการปุ๋ยจากมืออาชีพเรามาคุยกันเพื่อหาประสบการณ์ร่วมแล้วก็มีฝ่ายวิชาการอย่างคุณวสันต์ศรีทองหนูของบริษัทไฮโดรไทยมาร่วมสนทนาเพื่อให้เกิดความชัดเจนในการเลือกใช้ปุ๋ยให้เหมาะสมกับการจัดการสับปะรดคุณวสันต์มาที่นี่ทั้งทีมีอะไรติดไม้ติดมือมาให้น้องเขาบ้างอะ
อ๋อมีตัวอย่างปุ๋ยครับพี่ตัวอย่างแค่ตัวอย่างนะครับเดี๋ยวของจริงจะมาเป็น
ตัวอย่าง
ครับผมครับ
รถ 10 ล้อเลย <laughs> ปุ๋ย15นะปุ๋ยสูตรเสมอครับไข่มุกบลู
ครับ
ค่ะไข่มุกบลู
ครับไข่มุกบลู
ขอขอบคุณนะคะ
ครับ
ครับ
ทั้งคุณวสันต์ศรีทองหนูที่ได้กรุณามาคุยกันในเชิงวิเคราะห์วิจารณ์ว่าด้วยเรื่องการจัดการธาตุอาหารในสับปะรดกับสภาพการผลิตจริงของเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงอย่างน้องภาณุพงษ์แซ่ตั้งแห่งไร่ภาณุพงษ์ที่ไซโยกแห่งนี้ขอบคุณน้องด้วยจ้ะ
ครับผมครับผม
สวัสดีค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะก่อนจากกันนะคะก็ขอประชาสัมพันธ์กันเพิ่มเติมเล็กน้อยว่าคุณสามารถที่จะมีส่วน ในการส่งต่อลมหายใจสู้ภัยโควิดกับโครงการดีๆของเซเลเน่แมสส่งต่อลมหายใจสู้ภัยโควิดนะคะสนใจก็เข้าไปที่ LINE @เซเลเน่ไทยแลนด์ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะคือเรื่องราวที่เราต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการโดยบริษัทไฮโดรไทยที่นำทางให้รายการของเราเดินทางมา Insight เชิดชูผลงานและเติมเต็มสาระดีๆจากเกษตรกรคนขยันช่วงเวลาของรายการ Green Farm Variety ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะเราจะกลับมาพบกันในทุกๆวันเสาร์ค่ะ 7 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 แห่งนี้วันนี้ดิฉันก็คงจะต้องลาจากท่านผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันใหม่เสาร์หน้านะคะสวัสดีค่ะ